ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เฮามาอยู่กับขอกล้วยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาพี่น้องจากที่ห่างหายไปหลายมือเนาะพ่อเนาะ
ห่างหายไปหลายเมื่อสี่ห้าเมื่อ
ครับ
ไปรุ่นคุ้ยผู้ใดสิได้สิบแปดล้านนั่นล่ะ
<laughs>
เอาเมื่อนี้วันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่ยี่สิบหก
ครับผม อีพี
เอา
ที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ
ห่างหายไปเป็นรุ่นคุ้ยผู้ใดสิถือเรียก
ครับ
สิบแปดล้าน
อืมครับผม
เอา ก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ ซี เอฟ เอฟ ซี คลิปที่ยี่สิบห้าเด้อ
ครับ
ตัวแม่เผือกไปหาแม่จันดาเด้อเป็น ซี เอฟ เอฟ ซี เก่าพญายไก่
ครับ
เออเอาแม่เผือกไปงามคักไหลพญายไก่เอ้ยสันหามาอีกเด้อสันเพิ่นว่า
ครับผมอืม
แม่จันดาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับผมเป็น เอฟซี
ตัว
เก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวที่สองไปหาพ่อประหยัดเด้อ
ครับ
พ่อประหยัดอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเอาแม่แม่นางแม่แม่แม่นางไง
ครับ
แม่สาวพ่อมาสมไปเอาให้คำคำคุณคุณเอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮือนสุผู้สุคน
ครับผมให้ได้หอบเงินล้านคือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อ่าเห็นบ่พี่น้องเพิ่นซื้อขายกันสิบแปดล้านเนาะพี่น้องเนาะ
สิบแปดล้าน
เนี่ยแหละพี่น้อง
หวยตกอยู่กับโกเมืองเพชร
ครับโม
เอาดีใจกับผู้ซื้อเราก็ดีใจกับผู้ขายนำแต่ว่าจังจังใดกะ
ครับผม ครับผมนี่แหละ
ไอ้สิบแปดล้านละกะไม่ฮอดเกษตรกรเด้อ หลอดเพิ่นน่ะนะ
<laughs> ครับผม
เออผสมหลอดผสมหยังงั้นเด้อ
เอา
ให้มามาฮอดบ้านฮอดเฮาเนี่ยเฮาก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับผม
ต่อไปแม่ก็จะอย่าอย่าจะแพงคักหลายเว้ากันหมดไอ้หลอดหลอดรถ
อืม ครับผมน้ำเชื่อก็ให้เกษตรกรคือเก่าเนาะราคาเกษตรกรคือเก่า
เอา แม่น ก็ให้ว่าหมู่หมู่เฮานี่ไปเอื้อมไปถึง
อ๋อเอื้อมถึงเลยพี่น้อง
บ่แม่นสิบแปดล้านแล้วก็โอ้ยบ่ได้ดิ
<laughs>
เออเอาตัดผู้เฮานี่ล่ะโอ้ยอยากผสมโกเมืองเพชรนะไปสมกับเพิ่นจังเสีย
ครับ เอาก็คือว่าเลยพี่น้องให้พี่น้องพัฒนาให้ได้คือเพิ่นเด้อ
แม่น
พี่น้องพัฒนาให้ได้คือเพิ่นครับผม
นี่มีที่เมื่อนี้มีนำเสนอสามตัวเป็นสายพัฒนาเบิดลานี่ก็ได้
นี่ ครับผมสามตัวสามรายการเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เอาควายแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบพี่น้อง
สสถานะเพิ่นทองสามเดือนกับเพชรภูแพงได้สามเดือน
ครับผมสถานะแม่เพิ่นนี่คือเพิ่นท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เพชรภูแพงเป็นผู้ใดบัดติ
ครับเนี่ยพี่น้องท้องก็พ่อเพชรภูแพงเด้อพี่น้อง
โอ้ยกัน
เป็นลูกที่ใดพ่อ
ฮะเป็นลูกที่สอง
เป็นลูกตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้กันผสมโกเมืองเพชรนี่ก็ดิทองแสนกว่า
<laughs>
<laughs> นี่
เอาพี่น้องครับผมนี่แหละพี่น้อง
เอาเพชรภูแพงเด้อ
เพชรภูแพงกะค่าตัวเท่าไดพ่อ
ไรล่ะเพชรภูแพงค่าตัวไออันนี้ไอเพิ่นพันธุกรรมร้อยค่าตัวเก้าล้าน
เนี่ย ครับผม ค่าตัวเพิ่นกะเก้าล้านเด้อพี่น้องเด้อเพชรภูแพงเด้อครับเด้อ
แมน พ่อมโนกแม่คำแก้วละ
ครับ
อยู่อำเภอ ไอ้อยู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเฮา
ครับผม
เอาเป็นสายอันพันธุกรรมอุทัยเด้อสายเลือดอุทัย
ครับ อุทัย
อันนี้เพิ่นก็เป็นสายอุทัยนี่ก็ได้
อืมตัวแม่เพื่อนนี่ก็เป็นอุทัยคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
พอเพิ่นเป็นสายอุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ค่าตัวเพิ่นเก้าล้านเอา
ครับ ครับผม ครับเพชรภูแพงเนาะได้สามเดือนเนาะพ่อเนาะ
นี่เด้อ เปิดผู้แพ้ ถูกต้อง
ครับเป็นลูกตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อ
แมนเปิดคะแนนไว้แปดสิบเก้าคะแนน
ครับเปิดไว้แปดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับควายแม่นี่อุทัยลอยคือกันเนาะพ่อ
<laughs> มาเป็นหยังข่อยคือได้เปิดแปดสิบเก้า
ครับเนี่ยพี่น้องเอา เนี่ยให้พี่น้องเบิ้งครับผม
มาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเฮาบาดนี่
อู้พี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับเด้อเนี่ย
โอ้ยคักบ่ โอ้ย
หลังจากที่ห่างหายไปหลายมือพี่น้อง
เอา เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำเอา
ตาแต้มแก้มจำเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้อนี่
โอ้ โหโอ้โห
สองอ่องโอบกเผานี่ใหญ่ๆเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นห้างเพิงไงเลย
นี่อู้ห้างเผิงใหญ่พี่น้องเอาเอายับขาไหนหน่อยนึงครับ
เต็ม วางขาคักเอ๊ะคุณ
เนี่ยพี่น้องห้างเผิงใหญ่เล้ยเด้อพี่น้องเด้อนี่ผมขานี่ขาวพี่น้องกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับเด้อ
โอ โอ้ม่นม่นม่นบ่ได้ตบได้แทงเด้อ
เนี่ยกีบเล็บกีบเท้าดีทั้งหลังกับกีบเล็บกีบเท้าดีคือกันพี่น้อง
แม่นพูดเอาเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่ง
เนี่ยเบื้องหน้าตาพี่น้องพี่น้อง
สีดอกเหล้าเด้อควายตัวนี้เด้อตกขั้นซ้อนงาม
ครับ เป็นควายสีดอกเหล้าเขาตกขั้นซ้อนอุทัยร้อยเนาะพ่อเนาะ
ถูกต้อง ไพ่ลอยเลย
เนี่ยพี่น้องเอาพ่อจุงวนนะครับบัดนี้วนย่างเพิ่นเบิ่งนะครับ
มาล่ะมามา ฮึบ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออู้พี่น้องเอ้ย
ไป เอาตัวหนามึงเจ้าจังไปผสมโกเมืองเพชรเด้อ
ครับนะ <laughs> นี่แหละพี่น้องนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคุณ ป้าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้องเบิ่งหางพี่น้องเอ้ยที่สำคัญก็คือหางเพิ่น
เฮ้ย หางาม
อ่าหางงามพี่น้องหางงามสีดอกเหล้าพี่น้อง
แมน
เนี่ยครับผม
เอาเบิ้งยางยางโซ่โซ่
พี่น้องเอ้ยพี่พ่อย่างย่างวนมาทางผิดเลยครับย่างวนมาทางผิดเลยครับ
ว่าสิไปโซ่อุทัยอยู่ว่าท่านเพิ่น
<laughs> นี่แหละพี่น้อง
อ่ะ
เอาจัดท่าครับผมมานี่เอาจัดท่า
ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 ละถอยถอย
ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งงามๆครับมานี่เอา
เอา เอาควายแม่นี่เด้อ
ครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ อ่าเพิ่นมีทองกันกับเพชรผู้แพงได้สามเดือน
ครับผม
เปิดคะแนนไว้แปดสิบเก้าคะแนนเหมือนเดิม
ครับ เปิดไว้แปดหมื่นเก้าพันบาทได้พี่น้องได้รับประกันท้องครับผม
แมน แมนอุลตราซาวยังเรียบร้อยมีคลิปการตรวจท้องให้
ครับผม
การบ่แจบใจเพราะถ้าเอาควายไปส่งอีกเมื่อสองเมื่อเจ้าก็จังไปตรวจ
อืม
เพิ่ม
อ่าตรวจซ้ำได้เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าบ่เคยขืนควายข่อยจักเทียนี่ล่ะคันว่าท้องก็ท้องเบิดสุโตอยู่เด้ล่ะ
<laughs> ครับผม
เออบ่แม่นท้องทิพย์ท้องล่มดอกพี่น้องเหลือตนกันทุกคน
เนี่ย ครับ
ก็ดีใจครับผู้เขาเจ้าอ่อนขายควายได้อยู่สิบแปดล้านวันนี้แม่โอ้ยเป็นตาดีใจคักให้คักก็ถือเลข
<laughs>
แต่ว่ากับเพิ่นก็ เพิ่นให้ว่าเพิ่นก็ให้ว่าไอ้ ให้ว่าบริหารจัดการให้ว่า เป็นสายพัฒนาเพิ่นก็อดทนอดอันนั้นเอาเบิดทุกคนนั่นแหละครับพี่น้อง
ครับผม
เฮาก็อดทนเอา
ครับนี่แหละพี่น้องเขาถึงว่าเป็นการพัฒนาเนาะบ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยงแต่ควายเนี่ยอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อควายงามก็คือควายงามเด้อพี่น้อง
ครับ แมน แมน
อ่าควายงามเพิ่นก็ย่อมเป็นราคาคือเก่า
แมน
อ่าควายเนื้อก็เป็นราคาท้องตลาดทั่วไปคือเก่าพี่น้องเอาบานนี้
อืม อืมเฮาก็ไปพัฒนา
ครับ
ต่อยอดเลี้ยงให้ได้คือเพิ่นบ่ได้เลี้ยงให้ได้คือเพิ่นดอกเลี้ยงให้มันนั่นอันนั้นโลดให้มันดีก็สำหรับเฮาก็พอละพี่น้อง
ครับ แม่นบ่ได้หลายคือเพิ่นก็ให้มันได้กำไรสำหรับเฮาล่ะครับผมอ่าสำหรับเกษตรกรเฮา
แม่น ดี ก็อีกในนึงก็ดีใจก็ฟ้าก็ฝนก็ตกมาแล้วล่ะเป็นบางจังหวัด
ครับ
แต่ว่าคันอันจังหวัดใดมันตกแห้งก็โยมาขอนแก่นเนี่ยเด้อ
ครับผม
คิดว่า มันตกอยู่ว่านี่สามเมตรโอ้มือมือเศร้านี่สามสี่เมตรนี่ละ
ครับเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
เอาเอาเบิ่งตัวไหม
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับผม
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอากล้วยแม่นี่เด้อความสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อ
ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบครับผม
แมน มีทองแล้วครับ โชคมงคลได้สามเดือนเหมือนกัน
ครับผมสถานะเพิ่นก็เป็นแม่ท้องนะพี่น้อง
แม่ท้อง
ท้องแล้วสามเดือนกับพ่อโชคมงคล
ท้องแรก
เป็นสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
แมนสูง
ครับพ่อได้ฟันจะคู่แล้วพ่อ
สองคู่
ครับผมสาวท้องแรกฟันสองคู่เด้อพี่น้อง้
โอ ยหน้าตาสวย
นี่เอาเบิ้งเอาพี่น้อง
ท้องสามเดือน
ครับ
กับโชคมงคล
ท้องสามเดือนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยอ้างไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
<laughs> เอาเอาขาหลังคนขึ้นจักหน่อยนะพ่อจัดท่าให้พี่น้องมันจักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายหลาเพิ่นหิวหยาช่วงนี้ทั้งหินกระพอง
<laughs> ยามมื้อแลงพี่น้องไอ้กินยา
เอาเอาเอาเบิ่งโชคมงคลเบิ่งโชคมงคล
เนี่ยพี่น้องครับโชคมงคลนะครับเด้อ
มาเบิ่งพ่อพันธุ์ข่อยกัน มึง เอา
นี่ครับผมโชคมงคลครับผมเนี่ย
แชมป์สิบเก้าสนาม
ว้าดเถอะพี่น้องเอ้ย
คักบ่ พ่อเพิ่นเป็นพ่อกล้วยหนองบัวแม่แพนเค้กพุ่นแล้ว
ครับ
พ่อพันธุ์ควายงามที่ได้แชมป์เยอะที่สุดในประเทศไทยพุ่นแล้ว
สิบเก้าสนามแล้วเด้อพี่น้อง
แมน อยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีลื่นเริงฟาร์มควายงามเอาเบิ้งอีก
เนี่ยพี่น้องครับผม
อ๋อ
โชคมงคลนะครับเนาะได้สามเดือนพี่น้อง
โชคมงคล อ่ะงานง่ายเพิ่นเบิ้ง
นี่บู๊ยพี่น้องเอ้ยเบิ้งพุดพี่น้องมือนี่
นี่เด้อใบหลอดนี่โอ้ห่างกัน
มือนี่มีแต่ที่เด็ดแม่นบ่พ่อมือนี่
แมน
เอาแต่ที่เด็ดมาให้พี่น้องเบิ้งหลังจากห่างหายไป หลายวันพี่น้อง ไปหาที่เด็ดให้พี่น้องอยู่
ค่อย ค่อย
<laughs> นี่แหละครับ
ค่อย ค่อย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 รุ่นกับตัวอีสิบแปดล้านดูกันท่านได้หาคุ้ยหัวตะไฟ
<laughs> เนี่ยพี่น้อง ป้าหน้าตายังมาปวดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่แหละ
อ๋อ มุงพดมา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 
เพิ่นเป็นเล่าก่อทางไหนนอพ่อโตแม่เพิ่นนี่นอ
โอ้ยสายเพชรอุดรนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นเป็นเล่าก่อทางเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อเอาพ่อเอาเอาขวางทางนี้ครับผมเออขวางทางนี้
แมน ของของมาแม่พี่พี่เออให้เพิ่นเบิ่งดีๆนี่ล่ะ
เพราะว่าเฮาไทยแสงแดดเนี่ยเหมือนแรงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไทยเดือนแจ้งคือเก่าพี่น้อง
เฮ้ย เอาเอาเบิ่ง แมนเอา
เอาขาหลังน้อยนึงพ่อ
ถอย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 
ขาหลังขึ้นน้อยนึงครับ
เดี๋ยวท่านเขาเจ้าว่าท่านได้แล้วพ่อจะพาไปไอ้อุทัย
เอาบัดนี้เอายืนงามๆให้พี่น้องเบิ่งครับผมบัดนี้
อ่ะอ่ะ
พี่น้อง เป็นกล้วยที่ล่ำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวท้องแรกอยู่เด้อครับเด้อนี่
พัฒนากัน เฮ้ย แมน
สาวท้องแรกเนาะ
มามาเบิ่งหน้าตา
ครับผมเป็นกล้วย
ควายแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อ
ครับเนี่ยพี่น้องเบิ่งครับผม
เอาเปิดไว้เม็ดเจ็ดเจ็ด
ครับผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมนเป็นยังค่อยขึ้นได้เปิดเจ็ดสิบเจ็ดกลับมาเบิ่ง
หมื่นเจ็ดพันบาทครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เบิ่งเอา
เนี่ย
ตาแต้ม
ตาเตี้ยม
แจมเจ้ากระจำเอา
ตาเตี้ยมแก้มจำเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
เบิ่งหน้าตาบ่โอ้ยหน้าทางหนังคมไหหลาย
เบิ่งช่วงเขาเบิ่งหน้าตาพี่น้องเขานี่ตกขั้นซ้อนดีเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นหิวหญ้าเห็นหมูกินหญ้าระบาดนี่เป็นพ้นห้วยแล้วบาด
เนี่ยพี่น้อง <laughs> พ้นห้วยอยากกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ปวดเห็นบ่หน้าสวยขนาดเบิ่งข้างๆเบิ่งข้าง
ครับเนี่ย ครับ นี่เอาเบิ่งช่วงอกก่อนครับผม
เอาเอาเบิ่งเอิกเอิกเอิก
พี่น้องเบิ่งอ่องข้อนี่ขาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ผูกโบเด้อครับเด้อเนี่ย
เอิก ผูกโบลักสีขาวเลย
ผูกโบหางมิมใหญ่ๆพี่น้องนี่อกเท้านี่นะพี่น้องเบิ่งกีบเรียบกีบเท้าพี่น้อง
โอ้เรียบก็งามเว้ยคุ้ยสุดนี่เนาะ อืม
หูขาเพิ่นนี่ขาวเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแม่แม่น
เนี่ยเล็บน้อยกอดซักอย่างดีพี่น้อง
เอาเอาเบิ่งไทยเบิ่งไทยบัดนี้
ครับ
โอ้ยซ่อนไทยบัดนี้เอา
ที่สำคัญเลยพี่น้องเด้อหางไหลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพุ่น
เออหางงามหางงาม
อ๋อเถอะพี่น้องเบิ่งหางครับผม
สีเดียวเดียวกันเลยกับไอ้นั่น
อ่า เป็นควายสีดอกเหล้าคือกันเบิดเนาะพ่อเนาะชุดนี้
แม่น
ครับผมพี่พี่น้องเบิ่งช่วงอกพี่น้องอกเผาใหญ่ๆเลยครับเด้อ
ไป
เนี่ยโอ้ย
หาเหมือนกันโอ้ยตัวนี้ก็เอาไปพัฒนาได้พี่น้องนี่
เนี่ยพี่น้องเอาขาหลังน้อยทั้งพ่อเอาอยู่หนาเลยครับอยู่หนาเลยก็ได้ถ้าเพิ่นบ่เป็นนะ
อัน อันมักคุ้ยเผือกกับตัวนาก็จังไปผสมกับโกเมืองเพียรเด้อ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผม เนี่ยพี่น้องว้าโทษพี่น้องเอ้ยลำตัวยาวครับผม
<laughs> โอ้ยหน่าสวยหน่าสวยเอ้ยห่วยห่วยห่วยอันตรายเลยดิ เขาตกขั้นซ้อนงาม
เนี่ย ครับ
อืม กระดานเขาไง
ครับผม
อืมบัว
เนี่ยพี่น้องเป็นควายสีดอกเหล้าอยู่เด้อเป็น
เอาพอไปพอมาดอกที่ แมน
ควายยังเป็นลูกตัวแรกแล้วพอเนาะ
แมน
ครับผมนี่เป็นเรื่องเป็นลูกตัวแรกของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อในท้องเนาะ
หางโคตรแล้วหาง
เนี่ยพี่น้อง
ขวัญขวัญก็มีเบิดเด้อพี่น้องเด้อทั้งสองตัวเคยเริ่มบอกผู้เจ้า
อืม ครับ
มาขวัญหาบเงินหาบทองมาตกสวัสด
ขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อขวัญดี เนี่ยพี่น้อง
ขวัญเราเขาแตก
ครับ
มาล่ะมายางเว้นกัน
โอ้ที่สำคัญหางหางดีทั้งสองตัวเลยเนาะ
แมนแมนหางดีทั้งสองเลยสุดนี่
หางนี่หลายพี่น้องเบิ่งครับ ซัวเพิ่นได้ห่วยมั่นเจ็ดแปดเดือนมานี่เด้อพี่น้องเด้อ
เว้ยอ่างบักคัก
อ่าผู้ใด ยกชุดนี่ไปเด้อโอ้พี่น้องเอ้ยนี่
แมน
เอาไปทายกินน้องพร้อมกันเด้อพี่น้อง
มีกระแสดีแล้วพี่น้องเอ้ยกระแสน่ะ
ครับเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่า กระแสดีคักไร ห้วยก็จะได้เตือนตัวเรื่องฝนก็ตกมา
ครับ
พอได้เลี่ยมลิ้นให้หญ้าให้หยังเข้ามา ตกใส่หญ้าให้มันไปโป่ง
ครับเอาพอทวนให้พี่น้องเบิ่งจักรอบเลย
อ่ะ เอาห้วยแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อมีทองกับโชคมงคล
ครับผม
โชคมงคลได้สามเดือนเปิดคะแนนไว้เจ็ดสิบเจ็ดคะแนน
ครับผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทได้พี่น้องเด้อสำหรับแม่สาวท้องแรกเนาะ
ถูกต้อง
อ่าฟันแท้สองคู่เด้อพี่น้อง
ไปอีหลาไปกินยาได้บัดนี้ไป
เอา ครับผม เบิ่งกับตัวต่อไปครับ เอาครับผมมาพบกับตัวที่สามเนาะ
เอาเอาตัวที่สามบัดสายพัฒนาบัดนี้
ครับผม
เอากล้วยแม่นี่เด้อความสูงเป็นร้อยยี่สิบห้าบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกลบเด้อพี่น้อง
แมนอายุก็สิบไอ้เก้าเดือนว่าเก้าเดือนลดแปดเดือนกว่า
ครับผมแปดเดือนกว่าได้เก้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ลูก ลูกผู้ใดวะติ
ครับ
ลูกเขาดิน
เป็นลูกตัวเมียเนาะพ่อเนาะ
ตัวเมีย
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อเขาดินเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ้งเขาดินเป็นผู้ใดเอาเบิ้ง
เนี่ยพี่น้องเขาดินครับผมเนี่ย
นะ
เขาดินไอ้เขาหน้าแปดเนาะครับเนาะ
พ่อแสนซีพีแม่คำแพง
ครับเนี่ย
บุญเหลียว ไอ้เขาหน้าแปดบุญเหลียว
เนี่ยครับพี่น้องเอ้ย
เอาโอ้ยเป็นสายพัฒนาดีเบิดเลยพี่น้อง
ครับ
อยู่ไอ้ตำบลขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเฮาลูกทุ่งฟาร์มควายงาม
ครับ เนี่ยพี่น้องเกิดจากแม่แม่เพิ่นสูงไรแบบนี้เนาะพ่อ
เอา แม่เพิ่นน่ะ แม่คุ้ยแม่นี่ความความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบห้า
โอ้โต
สี่สิบสี่สี่สิบห้า
ของแม่เพิ่นนี่เนาะ
แม่น
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นพัฒนาโลดนี่ก็ได้
โอ้กะสิบ่เกินแม่อยู่ตีพ่อ
เบิ่งหน้าตาโลดนั่น
ผมเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เบิ่งแข้งขาโลดนั่น
โอ้พี่น้อง เบิ่งหน่อยพี่น้องไอ้กล้วยน้อยยังมาขึ้นข้อเร็วดิพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ
อืม พูด เอาคว้าคุ้ยตัวนี้ไปใส่นอน
เออเถอะพี่น้องเอ้ย ครับเนี่ย เบิ่งเลยครับเด้อข้อตันยืน
เปิดไว้สามสิบเก้าคะแนน
ครับผมเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทได้อพี่น้องเด้อ
แมนเอาเป็นหยังข่อยคือเปิดสามสิบเก้ามาเบิ่งทันเนี่ย
ครับนี่พี่น้องเบิ่งอู้หน้าตางามแฮงพี่น้อง
เออมาเบิ่งอุ้ยหนังกางาม
เบิ่งเลยครับ
กำลังเป็นเสียก
คนน่ะพี่น้องเบิ่ง
เอาตาแต้ม
ตาแต้มบักงี้พี่น้อง
แก้มเจ้ากระจ้ำเอาเอาเบิ่งกองข้อ
ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ข้อนี่สามอ่องเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยสามอ่องงามๆเลยพี่น้องอ่องแบบบ่แม่นอ่องแตกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เอาไอ้ละเหยียดให้เพิ่นเบิ่งนะ เออเออ
นี่อกหนาๆครับผมนี่
เออหนาบักข้าวบักใหญ่
เบิ่งในพี่น้องเนี่ยต้นขาบักงี้นี่พี่น้องเบิ่งถุงเท้าดำปึ๊ดพี่น้องแข้งขากีบเท้ากีบเล็บดีพี่น้องเนี่ย
อ่า อืม อืม
กำไลมีเท้าทั้งหลังเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ยงามงามพี่น้องกล้วยตัว
เนี่ยควันดีพี่น้องครับเป็นควายที่
มาเบิ่งตัวกิ่งนะ
ข้อตั้งดีเนาะพ่อเนาะนี่พี่น้องสังเกตช่วงข้อพี่น้อง
แม่น อืม
ยืนตั้งยืนงามดีพี่น้องครับผม
นี่ล่ะข้อปลาเข็งเขาเอิ้น
เนี่ยขวัญจอมดีเด้อพี่น้องเด้อ
สันปลาบูข้อปลาเข็งเอา
ครับ โอ้เอาพ่อเอาเบื้องท้ายนะครับเบื้องช่วงท้ายเพิ่นนะครับ
เอามา ลาลาลา
โอ้คนหน่อยตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
โอ้โห กำลังเป็นเสียกเป็นปอ
กำลังมองหาเอาไปใส่
มา
หมูไว้เนาะใส่หมูใส่คอกเข้าไว้นั่นแหละพี่น้อง
แมนแมนแมน สายพัฒนาพุด
เนี่ยครับผมเบื้องท้ายพี่น้อง
พุด ค่ายบอกเต็ม
ท้ายท้ายใหญ่ๆเบื้องหางพี่น้องหางนี่เลื่อยคอลงมาหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ แมนแข้งขาดีกล้วยหน่อยแม่นี่
เนี่ยพี่น้อง ครับ
เงาหางก็ดี อืมมุเจ้าก็ไปพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้
เบิ่งเลยพี่น้อง
มีเป็น <coughs> มันมีกระแสมาดีแล้วบาดนี้กล้วย
ครับ
ก็ได้ราคาดี เออ ก็มีราคาแล้วคนกำลังสีนั่นแล้วถึงฝนตกมาแล้วบาดนี้กับพ่ออันนั้นแล้วบาดนี้เฮา บางหันมันแรงคักโพด
ครับ
อืม แต่ว่าทางหมู่ข่อยตกอยู่สามสี่เมตรนี่ละ
เนี่ยพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ฮอดเนาะ เออจักมือได้เลยพี่น้องสิฮอด
เขาว่า เขาเจ้าว่าอีลอกกลางกลางเดือนเด้อท่าน
ครับ
กรมอุตุเขาเจ้าว่า
นี่แหละ เนี่ยพี่น้อง
อืมเอายังยัง
ถือว่าสายพัฒนาเนาะอ่าในเกณฑ์พัฒนาพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่ สายสายพัฒนา
ผู้ใดที่กำลังมองหานี่แหละพี่น้อง
เออเอา
นี่ เอาตัวนี้จักหน่อยนะพ่อ
เอาละ เอากล้วยแม่นี่เด้อ
ครับ
กล้วยแม่นี่ความสูงเพิ่นร้อยยี่สิบห้าบวกลบเด้อเพิ่นเป็นลูกเขาดินได้แปดไอแปดเดือนกว่าเขาเก้าเดือนแล้วละ
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้สามสิบเก้าคะแนน
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหน้าสวยคักหลายพี่น้องกล้วยแม่นี่หน้าทังดังคม
ครับ
อืมงามอยู่ เอาขันมักจังได้กะไอ้นั่นโทเกียงกลางขันก็มาขันจาก ขันจากมาเบิ่งโตเกียงไงพญาไก่อยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซับสูงขอนแก่นเด้อ
ครับผมนี่ขี่รถที่เขาขี่รถเขามาที่เห็นรถพี่น้องนี่สังเกตเห็นบ่พี่น้องป้ายขาวๆทั้งหลังเนาะ
เออ แมน
อ่าคอกควายพ่อไก่ใบบุญชาแนลนี่แหละพี่น้องเขียนไว้ให้พี่น้องเบิ่ง
อืมนั่นละ เขียนไว้
อ่า ครับผม
เอาเอาจันละพี่น้องให้ขอบบุญขอบคุณแม่จันดาเด้อ
ครับ
แม่จันดาแม่เผือกไปมักคักไหล เออเจ้าบ่ได้ดอกเผือกบาทนี่ซ่อมเบิ่งราคาหมดนี่ <laughs> เผือกมาแห้งขนาดพี่น้องช่วงนี้
โอ้เปลือกนี่คือสิราคาพุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
เออแล้วก็อีพอทางนั้นเอาแม่หางลำลามไปโอ้ยเป็นสัตว์รุ่นแต่ติดขึ้นเดี๋ยวถือเลขแล้ววันที่หนึ่งกุละบาทนี่
ครับ
บาทนี้อีพออีพอประหยัดกลับไปอำเภอเมืองหนองบัวลำพูให้กำกำคุ้นคุ้นคือกันเด้อพี่ท่าน เอาบาทนี้เอาพวกมาโก้เมืองเพชรอีกก่อน อันนั้นอันการผสมพันธุ์ก็ให้มันให้อยู่ได้สุคนเนาะหมู่เจ้าก็อยู่ได้หมู่ข่อยก็อยู่ได้ให้มันให้มันมาฮอดรากหญ้ามามาฮอดชาวบงชาวบ้านคือหมู่ข่อยนี่เด้อ
ครับ ครับผม
ผู้ใดเป็นเจ้าของเพิ่นก็ได้เจ้าโกเมืองเพชรนั่น
ครับ
เอออาศัยว่าเรียกตนเกษตรกรเนี่ยให้เอื้อมถึงทุกไอ้ทุกคนเนี่ยเนาะ
ครับผม
อืม
เอาพ่อของแถมเฮามาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออมาแล้วมา
อ่าพี่น้องเสือมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พอที่แถมเสีย
ครับ
กับบักกระดิ่งให้หมู่เจ้า
อืมนี่พี่น้องก็คือถ้าซื้อออกจากเฮาไป
ต้องมีเสียกับกระดิ่ง
ครับผมก็จะมีเสือแถมตัวหนึงแล้วก็เป็นหมากกระดิ่งที่ติดตัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แมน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  ที่แรกว่าสิแถมเสีย
อ่า ครับ
ให้หมู่เจ้าสองตัวบาทนี้ก็เลยว่าบ่อยากตัดตัวนี้ออกบ่อยากตัดตะกระดิ่งออก
ครับผม
อ่าเพราะว่ากระดิ่งนี่คอยสิแถมให้สู้ตัวนะ
แม่นเฮาใส่ให้เพิ่นเป็นเสริมความงามเพิ่นล่ะเนาะ
แมน
อ่า มันเป็นของคู่กันกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งกระดิ่งหมู่ข่อยบ่เป็นถักตาตาห่างดิหมู่ข่อยที่ยับเลยดินี่
ครับนี่พี่น้อง ครับเป็นกระดิ่งแถมให้พี่น้องนะครับเด้อ
นี่ก็เจ้าถัก นั่นเห็นบ่
เนี่ยครับผมนี่
อืม
สังเกตได้ครับผม
แมน
เนี่ยพี่น้องเป็นกระดิ่งแถมให้พี่น้อง
บัดนี้สิได้เสียตัวหนึ่งกับกระดิ่งกระดิ่งก็ร้อยกว่าบาทแล้วเสียก็ตบไปเป็นร้อยแล้วคือกัน
ครับ เนี่ย ครับเสียเข้าเฮากระทักตะกรุดให้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ
แมนเสียเข้าก็มาเปลี่ยนให้เบิดสู่ตัวออกจากคอกคุ้ยข่อยเด้อ
ให้อย่างงาม ครับผม
เอาเอาจังสันละขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามอ่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ